โอ้โห บรรยากาศเช้านี้ สดชื่นเลยฮะนะยามเช้ามาอยู่ที่ ริมคลองกันนะ บรรยากาศดีๆอย่างนี้ ใกล้ปีใหม่แล้ววันนี้วันที่30นะ เช้าๆเรามาทำบุญกันหน่อยนี่ทำบุญทำทานสไตล์น้าเล็ก ก็ มี ข้าวนะเนี่ย ข้าวเหลือก้นหม้อ แต่เหลือเยอะเลย เอามาฝากปลาในคลองนะเนี่ย โน่นมาแล้วมาแล้วโอ้โห ตัวใหญ่มาก นี่ฮะไซส์นี้เนี่ยเกือบโลนะเนี่ยเนี่ย นี่แหละความสุขของเรานะ ทำบุญทำทานแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลานะอยู่ในนี้ เต่าตัวเงินตัวทองนี่ เนี่ยโอ้โหดูกุ้งเพียบเลยฮะกุ้งฝอยเนี่ยเรา กระจายกระจายไป ให้เขาได้กินนะ เนี่ยโยนไปเลยนะ เนี่ยให้ทั่ว นู่นฝั่งโน้น ข้าวหล่น ข้างบนเรือน้อยนี่ก็ เป็นอาหารของนก ของมด ก็ได้ประโยชน์หมดแหละฮะนะสัตว์โลก เศษอาหารแทนที่เราจะ ทิ้ง ให้เป็น ขยะเหม็นเน่านะ เราก็เอามา เป็นอาหารของ ปลาที่อยู่ในคลอง เรามาดู สัตว์ที่อยู่ในคลองเห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหม หอยเชอรี่ เห็นไหม เขาก็ได้กินฮะนะ เนี่ยตัวนี้เห็นไหม อันนี้หอยขม เขาก็ได้กิน มีเยอะนะไม่ใช่น้อยฮะนะเนี่ยหอยขมตัวเล็กเยอะแยะ ทีนี้ มันไม่ค่อยมีใคร ล่านะไม่มีใครมาล่ามาเก็บมันก็เลยอยู่แบบธรรมชาตินะ อยู่อย่างสมดุลว่างั้นเถอะ เช้านี้ก็พามาให้อาหารปลากันยามเช้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ